各位观众朋友们，大家好！今天五月十号，欢迎你们收看我们的汉语节目《汉语大本营》，我是周元胜，欢迎各位，สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับผมนะครับ ครูพี่ป๊อปได้อีกครั้งแล้วนะฮะ ในรายการ Chinese Club คลับของคนรักภาษาจีน และในช่วงแรกของรายการนะครับ ครูพี่ป๊อปก็จะนำเอาคำศัพท์ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ และล่าสุดนะครับ เหตุการณ์นะครับเพิ่งผ่านไปไม่นานนี้เองนะครับ ก็คือเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ วันฉัตรมงคลของเรานะครับ แต่ในวันฉัตรมงคลเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีเหตุการณ์นะครับ ภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดขึ้น ครูป๊อปจึงจะนำเอาเรื่องนะครับ ภัยธรรมชาติเนี่ยนะฮะ มาเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มกันเลย คำว่าภัยธรรมชาติเนี่ยนะครับ เรียกว่าอะไรครับ เราเรียกว่าเทียนใจ อีกรอบหนึ่งนะครับ เทียนใจคำว่าเทียนแปลว่าอะไรครับ เทียนเนี่ยนะครับ น้องๆหลายคนอาจจะคิดว่าแปลว่าวันอย่างเดียวนะครับ แต่คำว่าเทียนยังหมายถึงฟ้าอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เทียนใจจึงหมายถึง คำว่าใจเนี่ยนะครับ มาจากคำว่าใจน่าน อีกรอบนึงนะครับ ใจน่านนะฮะ เพราะฉะนั้นใจน่านนี่คือแบบ disaster นะครับ อะไรที่มันแบบ ภัยพิบัติเลยนะครับ ทีนี้พอเอาคำว่าเทียนใจมารวมกันเนี่ยนะครับ เทียนใจจึงเป็นภัยที่เกิดจากฟ้า เกิดจากฟ้าหมายความว่าไงครับ ก็คือฟ้าเป็นคนกำหนดมานะครับ แปลว่าเราไม่สามารถควบคุมได้ จำไว้ให้ดีนะครับ ภัยพิบัติที่เกิดจากฟ้านะครับ เราควบคุมไม่ได้นะครับ เทียนใจจึงกลายเป็น natural disaster นะครับ ก็คือภัยพิบัติทางธรรมชาตินี่เองนะครับ ทีนี้นะครับ เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ ทางภาคเหนือของไทย เมื่อวันที่ ห้า ที่ผ่านมานะครับ รายงานข่าวภาคภาษาจีนนะครับ เขียนเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าไทกัวเป๋ปู้五月五日发生黎明六点三级地震หมายความว่ายังไงนะครับ ไทกัวเป๋ปู้เนี่ยก็คือประเทศไทยทางภาคเหนือนี่เองนะครับ แล้วเขาบอกว่านี่นะครับ发生黎明六点三级地震นะครับหลี่มินเนี่ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวข้ามไปนี่ก่อนดีกว่านะครับ เอาคำว่าแผ่นดินไหวก่อนนะครับ คำว่าแผ่นดินไหวเราเรียกว่านี้ครับ ตี้เจิ้น อีกรอบหนึ่งนะครับ ตี้เจิ้น คำว่าตี้แปลว่าอะไรครับ ตี้แปลว่าแผ่นดิน คำว่าเจิ้นนะครับ แปลว่าสั่นสะเทือน นะครับ ทีนี้คำว่า ตี้เจิ้นจึงหมายถึงแผ่นดินสะเทือนก็คือแผ่นดินไหวนี่เองนะครับ คำว่าตี้เจิ้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเทียนใจ ถูกไหมครับ ตี้เจิ้นแผ่นดินไหวเป็นหนึ่งในเทียนใจ และเมื่อกี้นี้นะครับที่ครูป๊อปเพิ่งจะบรรยายข่าวไปนะครับว่าไทกัวเป๋ปู้五月五日发生黎明六三级地震หมายความว่าไงนะครับหลี่หมินเนี่ยนะครับเป็นหน่วยของแผ่นดินไหวนะครับก็คือริกเตอร์นี่เองซึ่งใช้กันในแผ่นดินใหญ่นะครับเขาจะใช้คำว่าหลี่หมินแล้วก็เติมระดับลงไปนะครับหลี่หมิน六点三นะครับ六点三级地震นะครับหมายความว่ามีความรุนแรงนะครับในระดับ六点三级นะครับในระดับ หกจุดสาม นี่เองนะครับ ทีนี้ครูป๊อปจะกลับมาพูดถึงคำว่าเทียนใจนะครับก็คือเมื่อกี้ที่ครูป๊อปบอกไปนะครับว่าเป็นภัยธรรมชาตินะครับซึ่งอันแรกเลยที่ครูป๊อปบอกไปก็คือตี้เจิ้นนะครับคือแผ่นดินไหวหลังจากนั้นนะครับเรามาดูกันที่ นอกจากเทียนใจนะครับก็จะมีคำว่านี่ครับสุยใจนะครับสุยใจคำว่าสุยแปลว่าอะไรครับสุยแปลว่าน้ำนะครับเพราะนั้นนะครับสุยใจจึงหมายถึงภัยพิบัติทางน้ำก็เรียกว่าอุทกภัยนี่เองนะครับคำว่าสุยใจสุยใจโดยมากจะคืออะไรครับน้ำท่วมนี่เองนะครับน้ำท่วมเนี่ยนะครับเขาเรียกว่านี้ครับหง水หง水นะครับทีนี้นะครับ เคยมีอย่างนี้นะครับคนจีนนะครับ มาถามนะครับเพื่อนผมนะครับถามอย่างนี้ครับว่า泰国有没有发生那那种洪水有没有洪水泰国有没有洪水นะครับทีนี้เพื่อนผมก็เลยคิดว่ามาถามผมเอ๊ะหง水คืออะไรวะน้ำแดงเฮ้ย คนจีนมันนึกว่าบ้านเรามันล้าหลังขนาดนี้เลยประเทศอะไรไม่มีน้ำแดงวะโอ้โหดูถูกกันเหลือเกินนะครับคำว่าหง水นะครับเสียงเนี่ยนะครับหงเนี่ยไปเหมือนกับคำว่าอะไรครับแดงเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นต้องเข้าใจกันใหม่นะครับถ้าหากมีคนจีนมาถามเราว่าไทกัว有没有洪水นะครับไม่ได้หมายถึงประเทศเรามีน้ำแดงเฮลส์บลูบอยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับคนละเรื่องกันนะครับหง水คืออะไรคือน้ำท่วมนะครับตัวอักษรคนละตัวกันเข้าใจนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากคำว่าน้ำท่วมนะครับเอ่อหง水ใช่ไหมครับซึ่งจัดว่าอยู่ในประเภทอะไรครับอุทกภัยนะครับ水灾นะฮะแล้วก็จะมีคำว่า หัวใจนะครับหัวใจหัวแปลว่าอะไรครับไฟ นะครับหัวแปลว่าไฟนะครับหัวใจก็คือภัยที่เกิดจากไฟอัคคีภัยนี่เองนะครับหัวใจนะครับโอเคนะครับ水灾หัวใจแล้วยังมีอะไรอีกครับภัยสงครามนะครับภัยสงครามเนี่ยนะครับเราใช้คำว่า ปิงใจ นะครับปิงใจปิงใจคำว่าปิงนี่หมายถึงอะไรครับหมายถึง military นะครับหมายถึงกองกำลังทหารนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นปิงใจก็คือภัยที่เกิดจากทหารนะครับโอ้โหทหารมาทำร้ายเราทหารต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นปิงใจก็คือภัยสงครามนะครับหลังจากนั้นนะครับจะให้คำว่าอะไรอีกดีนะภัยพิบัติเหล่านี้นะครับก็อาจจะมีคำว่าเอา พายุเวลามีพายุมานะครับพายุอันนี้เราเรียกว่า เฟิงเป้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เฟิงเป้า นะเฟิงเป้านี่คือพายุนี่เองนะครับแต่อย่างที่ผมพูดพูดไปนะครับภัยพิบัติอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารไฟ เอ่อน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยจะมีนะฮะ แต่ที่มีครั้งล่าสุดนะครับ แผ่นดินไหวนะครับ ตี้เจิ้นในครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์หรือว่ารอบ สี่สิบ ปีของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับน้องๆก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับ อย่างน้อยถ้าหากว่ามีคนมาถามเรานะครับ เรื่องเกี่ยวกับเทียนไซนะครับก็คือ natural disaster นะครับภัยธรรมชาติเราจะต้องตอบเขาได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เวลาในช่วงแรกของ Chinese Club หมดลงแล้วนะครับ ตอนนี้พักกันสักครู่นะครับ แล้วกลับมาพบกับครูพี่ป๊อปในช่วงที่ สอง ของ Chinese Club ครับ